ก้อยข้าวปุ้นนะจ้า สุดยอดแล้วบาดนี้
โอ้ยแต่นี่ก็กินมาได้เบิด มาเด้อค่ะขนมจีนค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้เฮ็ดเมนู ยำขนมจีนเด้อจ้าใส่ปลาทูค่ะ มื้อนี้สูตรกะสิใส่สมุนไพรเพิ่มเข้ามาก็คือ ตะไคร้หอมนะคะตะไคร้หอมมื้อนี้สูตรสมุนไพรเลยค่ะ ใส่ปลาทู ตะไคร้หอม ผักชีหอม เม็ดกระถิน ถั่วฝักยาวนะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไป นี่
มันเป็นใหม่ของมันเด้อที่เนี้ย
แล้วก็ปรุงด้วยผงชูรส น้ำตาล น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ปรุงบ่ยากเลย นี่ค่ะ สูตรนี้ใส่ปลาทูเด้อจ้า ปรับปรุงสูตรได้ตามชอบเลยค่ะบ่ใส่ปลาทูก็ได้ หรือว่าเอาปลานิลปลาดุกปลาหยังก็ได้เนาะจ้า แต่มื้อนี้เราใส่ปลาทูจ้า อ่า อ่าบัดนี้เรามาทำยำกันเลยจ้ะ
ลงให้ไปทำยำดีกว่า
พริกป่น ข้าวคั่วเนาะ พริกป่นข้าวคั่วเมล็ดกระถิน
นั่งน้ำตาลได้แล้วล่ะ
ผงนัวค่ะ ต้มโดนบ่ได้เดี๋ยวเนื้อเปื่อย ชิบ
กินน้ำอยากซดน้ำตอนนี้ปลาดุกนะแม่
สดน้ำบ่ ปลาปลาทูลูก ปลาทูเย็นแล้ว เอาก็มาแกะกันจ้า
เอา
แกะปลาทูเด้อจ้าบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใครอยากกินยี่สิบบาทเด้อจ้า สั่งได้ ไปส่งถึงที่เลย เอาแกะเนื้อปลาทูใส่ค่ะ แกะไว้แป๊บนึงค่ะ เอาเหมียวสิแล้วเหรอแม่เหมียว
เต้ยไปบอกบ้านแล้วละ
ทาแป๊บเดียวแล้วแล้วเนี่ยแล้วแล้วเด้เนี่ย
ไปบ่
ยี่ยี่ปลาทูจากน้อยเนาะจ้ะ ขยำขยำ ยำข้าวปุ้นเอาบ่
เอา
กินบ่ถ้ากินเด้อ บักหลาถ้ากินเด้อ
หิวด้วยเนี่ยมา
เออ พอดีเลยเนาะ เอิ้นแม่นางน้อยมากินน้ำไป
ให้ให้เออจังไหนล่ะ
มามากินยำขนมจีน พอเฮายียีแล้วเนาะจ้ะ น้ำต้มหม้อปลาแดก อ่า นิดหน่อยเนาะ จากนั้นเดี๋ยวจะค้นค่ะ สูตรสมุนไพรเพราะว่าใส่ตะไคร้ค่ะ ใส่ปลาทูมันก็สิได้รสชาติของความหอม ของปลาทูเนาะ
ใช้เตาอีกแล้วนะมันหมดแล้วนะ
บ่ทันเบิดดอกนะจันพอแล้วต้มปลาทูอะ แม่นมันสุกแล้ว ชิมเบิ่งก่อนจ้ะ เอิ้นแม่แก่มากินน้ำเนี่ย อืม
ได้ได้
อืมขนมจีนสองกิโลกรัมค่ะ
สองกิโลยี่กิน
กินจะจะจะเหลือเหรอ <laughs> จะเหลือเหรอ ใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไป
ลงยางดู เออลงยางดู
เป็นนานาไอ้บี
ลงยางเร็ว่ๆมา
นี่แน นี่แน่ อืม เอิ้นอยู่เราสิมาอยู่ ก็ไปหดผัก นี่นะ
ขนมเส้นเจ้า เมื่อว่าพี่เขียวยำละ เขียวกินได้เด้อ
เราได้ถั่วสีม่วงมาพร้อม เอามา เดี๋ยวสิเพิ่มน้ำอีกอยู่จ้ะ มันจังสิอันนั้น มันจังสิมันจังสิบ่อืด อืม
น้ำตาลก็สอบนึงเถอะ
<laughs>
ได้ครับกระตาบ่
น้ำปลา
แล้วทีนี้ที่แล้วบ่
ช่วยคุณบอกว่าอันค่าช่วยคุณได้กลับมาไว้ช่วยคุณที่มากิน
แกมาใช้พันข้าง
จ้า เอิ้นมาโลด มากินน้ำกัน
กินซ้ำนี่บ่เบิดจ้ะ
บ่เบิดแล้ว หลายกระดอกว่าค่ะ จากนั้นก็ ขอ โรยเมล็ดกระถิน สดๆ จากสวน นี่ เต็มเต็ม ซิมบ่ไอ้นุช ซิมบ่ เอาเลยแซ่บแล้ว พร้อมแล้ว ยังไม่นัวเท่าไหร่ อืม ยังไม่นัวเท่าไหร่
เอาบ่มีปลาร้า โอ้ปลาร้าเป็นต้นๆเลยอ่ะ
เพิ่มปลาร้าสดอีกนิดนึง พอดีป่ะเนี่ยแซ่บแล้วค่ะ อ่าข้าวปุ้นสดจ้า <laughs> ก้อยข้าวปุ้นนะจ้า สุดยอดแล้วบาดนี้ เออใหญ่คักว่าน้อยใหญ่จันเนาะ
เออ
รสชาติ จังสี่เลยค่ะ มา เอาตรงไหน
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้ง
ปูไร้ใดบาดเนี่ย ผักสดๆค่ะผักสดๆเทเลย
แม่รถรถย้ายเดี๋ยวมาไปหน่อย
โอ้ยเรื่องวัน
เอาไว้นี่ล่ะบัดเนี่ยมาเด้อมาเด้อ แล้ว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  ว่าแซ่บเด้อ
ว้าวแกง
อืม สุด
กินน่ะ
เขากินมาเบิด
เบสเอาถุงไว้พี่หน่อยค่ะ
แต่มานั่งน้ำกันเป็นยังจัน
เออเดี๋ยว
เอาไปหลายอะ
กินอยู่นี่อ่ะ
พอแล้ว
ไม่อันนี้ให้ไปตักให้อ่าน้ำหวานมาเนี่ย มานั่งนี่ข้างอ้ายนี่มะ
ไม่เบิดดอกกิน
เอาของน้องเฟียสบ่บัดนี้
เอา
เฟียสบ่ครับ
เอาพ่อเฮ็ดหน่อยได้ไหมค่ะลูกค้าบอกว่าที่เบิดแล้ว
ยี่สิบเด้นะ
จะ ตัวมี มือหลด
พอแล้ว
กินจังเดี๋ยวไปก่อน
เบิ่งหมอ
ไปเอาถ้วยมา
แมงวัน
แซ่บเนาะเพราะใส่อืมปลาทูแล้วอ่ะ นั่นน่ะ
รสชาติเหมือนก้อยกุ้งเลย
แม่มาไหม แป๊บ
แม่ยังไม่มา
ไอ้เกี่ยวรสชาติเหมือนก้อยกุ้งเลย
อร่อย ครับ อืมไอ้จันแกงมะไข่ผำพร้อมด้วยจ้ะ เอ้ยย้อนมานะ
แล้วรู้สึกว่าหลับมาแกะไข่ผำ
อร่อยนะถ้าใส่หมูอร่อยหมูสามชั้นอ่ะ อืม มาเด้อจ้ามาเด้อ เพิ่มเติมมาผักอีกแล้วค่ะ ป้าจะได้ผักงามแท้
มาจากสวน
มานะนะ
อันนี้ได้ผักกวางตุ้งดอก
เดี๋ยวผมดอกผัก
ได้ผักกวางตุ้งดอก ก็หดหน้ามาเนี่ย
โอ้ ให้เนื้อกัน
ว่ากับบางเทศว่าไม่ต้องไปซื้อยากดอกไปก็ทอดมา
ผักงามงามค่ะพ่อ
สนอก
เอ้ย
ธรรมชาติได้อย่างนั้นก็ลุกเนาะแต่ละ
ป้าผักอีหยังหนาวมาโซ่เนี่ยเปียง
แม่หมอบอกให้แม่หมอมามาจากสวนเมื่อกี้พร้อมกันนะ ได้ยัง สละอินุกได้มันคืออันเตมัวมาไม่นวด
แล้วอย่างไร
ฮะ
เอาเลยค่ะ
เอาเอา
จะให้
กินไปแท้
แม่มามา
นั่นมีแล้วเอาบักยากินอันนี้แล้วก็ค่อยใส่
สิ
เอาเอาผักไปก่อนก่อน
วางโต๊ะไว้นี่ก็ได้ ผักไหมผักสะออนเนาะ
ไม่ลูกชิ้นนะอย่างตรงนั้น นั่งลงไหม
เอาดิยังมีอันดูนี่ได้ซื้อได้อันนี้จะมาเอามาลูกอย่างเอามาได้ไรมันก็เบิดไว้
ใส่ละไม่
ตามสมังมา
ยายพอเห็นไหม
เฮ้ยกำลังกำลังใหญ่นะคะ
ได้ทานเลยสิหันหน้าหากัน
เอาเปี้ยงหมูเปี้ยงหมูมากินร้านอ่ะ เปี้ยงหมูไผ่
ผักคืองามแต่เนาะผักเนี่ย
ครับชาวบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเปี้ยงหมูไผ่
ปลูกเองนะคะเด้อบ่ได้ใส่เคมีสารพิษอย่างนะขนมอันนี้กิน เอามาไม่ละมากินกันนี่ก่อนนะ
มาเร็วผิว
นี่บ้าไปใส่ยังดี
กิน
เอาวางไว้กินเจ้าว่าเอาคนละใบ
อย่าไอ้น้องอันมันอยากหยาบวะ
ทีนี้แล้วค่อยไปสอนไปเจ้า
บอกเอาใส่ตู้เย็นหรอกว่าไปอยู่
ก็ทำสิ
ความเหรอ
ตอนน้ำ
โดยเตียง
ต้นยังไม่เกี่ยว
สอนมาแม่มอน
ไอ้เกี่ยวเป็นต้นยัง
โอ้ยน้อยนี่แต่มือนะอ้อยบาน
อยากไป
ไปที่ละ
เลียนคือหีบไม่หีบอ้อยหวานขายอยู่
อ้อยหวานอ้อยหวาน
ไม่อ่ะ ไม่อีกแล้วอุ้ยผักเป็นแต่แซ่บเนาะ โดน
ปลาที่นี่นะ โอ้ยแต่นี่ก็กินมันก็ได้เบิด นี่นั่นต้องกินแต่แซ่บ
เอาจ้องต้นแบบไม่มัน
แซ่บก็จบแบบปอไปวัด
นี่ละค่อยๆ
เอาแกงกันทำ
ก็ยังแกง
หมูละลายตัวไปแกงใส่
ก็จะแกงมืออื่น
เออใส่ขวดมาอย่างสนามคือนะจ๊ะ นี่เป็นเด็กกินดิ
ว่ามันเด็กน้ำดีเยอะ
โอ้ยตายลูกกู แก้ว
ไปล่างไปกินแล้วอ่ะล่ะ
เดี๋ยวเจ้าหน้ากบนวดนี่ล่ะ
เอาก่อน นุดนุด
ไปน้อยเนาะไปเรียนน้อยใส่
ไอ้นุชมาตักเอา
เอากินทอดนี้เลยหมอมาแซ่บดี
ผักก็หวานดีแท้นั่นน่ะ ผักปลอดสารนี่เนาะ
มันจะค่ะขนมจีนค่ะ
เอาหมูเปี้ยมาย้ายสองนะ
ใส่ทับพีด้วยป่ะเนี่ย
นั่น
ขอบคุณนั่นแหละแม่มอง
หรือว่าขนมเส้นโอ้ยยำขนมเส้นเห็นไหม
ให้เป็นตาแซ่บแล้วค่ะใส่ทับพีสด
เอ้ยอร่อยดี แซ่บแซ่บชาวบ้าน
มาเร็วโชกุนมา
เบิ่งซอยกัน
อ่าตักให้ผู้เฒ่าผู้แก่ของ
ยำขนมจีนซอย
ด้วยนะคะ
โอ้ยบาดผัก
ลกคุณ
มาเด้อพี่น้อง
เราไม่ต้องกินแบบหั่นข้างมันให้เข้าเข้าน้ำหั่นข้างเนี่ยหั่นข้างแบบนี้
อู้ผักสะออนผักอันนี้กินสดแห้งหวานค่ะดอกกวาง
แม่ออกแล้วอันว่าเขาเฮ็ดง่ายบอกว่าบ่เห็นเขาเฮ็ดจากแท้ว่าซั่นได้เอิ้นแล้วเนาะเอออ๋อง
ไอ้นุชมาแม่ไอ้นุชตักไปมาตักไป
มาฟังที่นุช
ลาปลาไหม้หมูปิ้งมาสองไม้
อันนี้มาสูตรมาจากอุบลติเมียงอุบลตักไปไม่แก็บเนี่ย
อุบลค่ะ
แม่มอมเนี่ยเอ้า
นะ
เอาซ่อน
แม่มอม
แม่มอมแซ่บ
แล้ว กินแล้วแซ่บ
แล้วมันจะแซ่บ
เออ
เดี๋ยวยังมีใจแล้วหรอก
มาแม่เขาคุณ
มาแม่เท่าคุณ
มาไม่ละมาไม่ละมาได้
ครับพี่ตัวมันแซ่บอ่ะแม่มอม
เห็นได้ล่ะ
เข้าปากบ่ได้
เอาอีนั่นมันคือบ่พรแก๊สนะมันคือเปิดแก๊สแห้งขนาดน้องเพื่อนเอาหมูปิ้งมาสองไม้
ยังบ่สู
แซ่บเนาะยำยำยำข้าวปุ้นอุบลให้คนชัยภูมิกินค่ะ
บ่ได้โง่
เขาที่เอิ้นยำอย่างนี้
ยาลงจบ
คือเอิ้นว่ายำข้าวปุ้นอุบลใช่ไหมหม่อมยำคือยำอยู่ชัยภูมิพี่
อยากใจคุณคนอุบลกิน
เอาอยู่อุบล
ญาติพี่น้อง
มาเด้อค่ะญาติพี่น้อง
คุณไม่นึงลูก
แท้รวย
เออมื้อนี้ปีนี้รวยโอ้ย
โลดโลดมีเรียกดอก อันนี้เขาเขาจะออกเทปของเขาเนี่ยเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์คนนั้นคนนี้
แซ่บสุดนะคะเป็นสมุนไพรค่ะเพราะว่า
หมูปิ้งค่ะ
ซอยใส่ตะไคร้ทอด
เดี๋ยวว่าเลี้ยงหมูปิ้งหมูปิ้งแซ่บ คนแก๊สในนิ้วมันฮ้อนโพดเนาะ
มันเพิ่มน้ำปลาเด็กไปเท่านั้นเหรอแซ่บเลย
อะไรรู้หันหมูอีกห้าสิบหกสิบบาท
เอามาได้มาเนาะ
ผู้เคยกินเพิ่มจัดอะไรอย่างแซ่บ
อันไหนจอยงานขนมเส้น
มาแม่จอยแม่จอย
ยำขนมจีนขนมจอยโอ้จ้าเลยค่ะ
ยำข้าวปุ้นอุบล
ต้องร้านไหนยาครับ พวกแม่เบิ้งได้เบิ้ง
ภาคอีสานบ้านเฮาอยู่ที่เชียงใหม่ได้มีมีดูได้ทั่วไป
ได้ด้วยมีตู้ตู้เด้คันสนใจก็หยอดเงินให้เขานะ
จากพัทยาคุณก็ก็เป็นยังเห็น
เฮ้ยตามมึงอะ
แม่หมอมก็เห็นเติมตำรวจ ฮักอีสานบ้านเฮา ยูทูบ Channel
เขานี่เลย
Hello everybody everybody
เป็นยังอ่ะกูกับตุ้มต้อยเพชรอ่ะ
ฮักอีสานไทยแลนด์ เดี๋ยวครับดูฮักอีสานไทยแลนด์เราเป็นฝรั่ง.